แลนดิ้งถึงสุราษฎร์ธานีโดยสวัสดิภาพค่ะสามพิธีกรไนน์เอ็นเตอร์เทน ฝน นันทกา ใบเตย พรพจี และหนุ่มพัทโตะ ที่พร้อมเก็บบรรยากาศและเรื่องราวดีๆ จากทริปตะลอนออนแอร์ครั้งที่ 3 มาฝากคุณผู้ชมทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ 11:30 น.ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันแล้วค่ะ ในกิจกรรมตะลอนออนแอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นก็คือ
หอยใหญ่ไข่แดงครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาหอยก่อนเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อมีก่อนนั้นเหรอฮะ
ยังต้องแบบเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยแล้วค่อย
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะอ๋
เออ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้พวกเราจะสามารถพิชิตภารกิจคำขวัญของจังหวัดนี้ไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวให้สาวๆเจ๊ๆน้องๆเนี่ยไปพิชิตร้อยเกาะ เงาะโรงเรียนเรื่องหอยเรื่องไข่เดี๋ยวน้องจัดการเอง
ได้ อ่า
หอยใหญ่ไข่แดง
ยังไงไม่รู้แหละ เราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ
ส่วนทีมพิธีกรตกมันส์บันเทิง บอยเต้นเจ๊แหม่มรวมทั้งบุ๋มปนัดดา ที่ยกมาทั้งครอบครัว เพราะว่าควงคุณสามีสุดล่ำ เอกเอกริน และน้องอันดามันลูกสาวสุดที่รักร่วมเดินทางมาด้วย ก็พากันไปชิลกับบรรยากาศสบายๆล่องเรือคลองร้อยสาย ที่มีลำคลองสายเล็กสายน้อยนับร้อยสาย เชื่อมต่อตำบลต่างๆ ถึง 6 ตำบล ที่สำคัญทุกคลองนั้นเชื่อมต่อกับแม่น้ำตาปี แม่น้ำสำคัญของเมืองสุราษฎร์ธานีด้วยละค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่า ล่องคลองมาตอนแรกก็ร้อนๆนะเจ๊นะ
ร้อนมากเลยเนี่ย
แล้วอะไรเรา
เงาะโรงเรียนไง
<laughs> นี่
เงาะสุราษฎร์ไง
เงาะโรงเรียนนาสาร
เงาะ
ใช่ไหมพี่บุ๋มเป็นไงชอบอะไรครับ
เนี่ยค่ะกำลังหาอาชีพให้ตัวเองอยู่ค่ะนะคะ เดี๋ยวนี้อะไรมันไม่แน่ไม่นอน เดี๋ยวนี้ดารารุ่นใหม่มันเข้ามาเยอะ ก็เลยต้องพยายามหาอะไรอะไรมาทำเพิ่มขึ้น
นี่ ไม่ใช่เฉพาะมาทำขนมจากอะไรอย่างนี้นะยะ โน่นบังคับลูกเขาไปเรียนใช้แรงงานนู่นทำหลังคา
ใช่
ชอบมากคือชอบแบบโฮมสเตย์ชอบอยู่แบบเงียบๆแล้วก็มาถึงก็อย่างเงี้ยมีน้องๆแบบชาวบ้านชอบ
และไหนๆมาถึงเมืองร้อยเกาะทั้งทีนะคะ บุ๋มปนัดดาและบอยทิติพรก็เลยขอแวบแอบไปละลากันที่เกาะพะงันค่ะ รับสายลมแสงแดดและสูดอากาศบริสุทธิ์ที่หาดท้องในปานกันเต็มที่ ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก น้ำทะเลใส หาดทรายขาว และต้นมะพร้าวให้ร่มเงา แต่ดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาถึงนี่กลับเป็นชาวต่างชาติมากกว่าคนไทยซะงั้นค่ะ